สวัสดีครับ วันนี้ลงมาเที่ยวที่ แหลม <laughs> หมู่บ้านของแหลมโรเปเล็ก ไอทำหมู่บ้าน <laughs> ดอกไม้สวยงาม นี่ท่าเรือเล่จะเราจะมา ที่ ไปภูเก็ตทางลง ดอกไม้สวยงามบ้านๆ <laughs> นี่มัสยิด บรรยากาศสวยงาม ดอกไม้ก็สวย หมู่บ้านมากลูกมะม่วง <laughs> ของกินของใช้ของบ้านบ้านของเรา นี่ เนี่ยทางลงไปท่าเรือ นี่เรือเฟอร์รี่เขาจะไปภูเก็ต8 โมง ไงคะ ติดน้ำกัน
บอกกันนะไหมบอกกันตอนนี้ใกล้ถึงเวลาที่ออกล่าแล้ววันที่แล้วกำลังจะออกล่า
เออ <laughs> เออ อันนี้ไม่ได้กินอีกแล้ววันนี้ ยังอะไรมั่งเอา
ไอ้ข้าวมันกล่องนึงแล้ว
เออของมันก็ได้
เร็วไก่ย่าง
นี่ไก่ย่างไก่ต้มโอ้ไก่ <laughs> ซื้อไก่ซื้อนมตอนเช้า กิน ออกทะเล อ่างมันไหนหมดเลยนี่ <laughs> อ้าว
เอาอย่างเดียว
เอาสองอย่าง เนี่ยวันนี้ซื้อขนมแล้ว หญิงบ้านใจหญิงใครจะลงมาอุดหนุน จะไปภูเก็ตภูอะไรก็ลงมากินได้กาแฟก็ย่าง <laughs> อันนี้เหมือนเดิมหมดแล้วเลย จะลงไปภูเก็ตจะมาภูเก็ตก็มากินกาแฟนี่ก็ได้เช้าเช้า <laughs> ไปครับไป
เดี๋ยวช้าเลยบอกนี้เอาหนังเพลงมาเดี๋ยว
เรื่อย อ๋อ
ต้องเอาหนังเพลงหนังเพลงก่อน
เนี่ยรถมาจอดทิ้งไว้กัน ไม่มีอะไรจะสูญหายเสียหาย ก็ยาวบ้านเรา <laughs> ซื้อนม ไม่ได้ บ้าน เนี่ยรถลาอะไรจอดทิ้งไว้ไม่มีศูนย์ไม่มีอะไร หมู่บ้านแหลม รถเปเลส ท่าเรือท่าแพก็จะไปเนี่ยภูเก็ต 7:30เนี่ยเรือเนี่ยเขาจะออก ไปภูเก็ตเรือเทนเตอร์ นะ มีรถอะไรรถส่วนตัวรถอะไรเราจะลงมาก็พารถลงมาได้ที่นี่มีเรือรับส่ง จะไปภูเก็ตจะมาภูเก็ตมาเกาะยาวก็นี่เรือ ทุกรถทุกอะไรได้ มา ทุกรถเรือลำใหญ่เรือนี่ก็จะไป ภูเก็ต ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ